สวัสดีครับที่นี่ไร่สตรอเบอรี่ ล้านวิวนะครับ วังน้ำเขียวนะครับผม ฝั่งขาเข้า กรุงเทพหรือว่า กบินทร์บุรีนั่นเองพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันนะครับว่า มีสตรอเบอรี่ให้เราเก็บไหม ส่วนมากมันจะไม่มีให้เก็บนะครับส่วนมากก็ ห้ามเก็บชิมสั่น อ้าว น่าจะใส่ยาหรือว่า ห้ามเก็บชิม แต่มันก็ไม่มีอะไรให้เก็บชิมนะครับเพราะมันไม่มีลูก ดู บรรยากาศสวนต้นไม้ ฮะ อ๋อนั่นไงลูกเล็กๆห้ามเก็บชิมนะเธอ ดูป้ายด้วยนะ เขาบอกห้ามเก็บชิม ไม่รู้เขาใส่ยาหรือเปล่า ไร่สตรอเบอรี่ล้านวิวครับผม คนดูแลสวน สวยนะ นี่ก็เป็นเนินเขา โอ้เวลาฝนตกนี่น้ำจะไหลเป็นอันนั้นลงมาเลยนั่นแหละ จากภูเขา สวยสวย ดูดอกไม้ มันก็เป็นการตลาด อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือทำสวนให้คนมาถ่ายรูปเนาะ แล้วก็ ขายของด้วย คือใครที่เข้ามานี่นะบอกได้เลยว่า ถ้าออกไปนี่ต้องซื้อของเขานะ อย่างน้อยอย่างหนึ่ง ไม่งั้น ถ้าคนไหนที่คิดจะไม่ซื้อของเขานะ อย่าเข้าเด็ดขาด ดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นนะ โอ้ ฝั่งโน้นก็วิวสวยมากเลย
วิวภูเขา
รู้จัก รู้จักสายตานะ ถ้าเราดูจาก จากหน้าจออย่างเงี้ย ก็จะดูแบบเหมือนพื้นที่ธรรมดาเนาะ มันไม่มีอะไรแบบ ตื่นเต้นนะเท่าไหร่นะ ถ้าได้สัมผัสแบบ สถานที่จริงนี่นะ ถ้าดูแล้วโอ้โห มันแบบ สวยอะ อลังการดูดอกไม้ เคลื่อนดอกอย่างไม่รู้ ดอก ดอกไม้นั่นแหละ ดอกอะไรไม่รู้ รู้แต่ดอกไม้ สวนสตรอเบอรี่ล้านวิวพี่น้อง เบิ่ง ให้ชมบรรยากาศ รอบๆนะครับ อันนี้จะเป็นไม้นะ อันนี้จะเป็นกิ่งไม้ กิ่งไม้แล้วมาพ่นสีเนาะ ไม่รู้ว่ากิ่งไม้อะไรนะ มาพ่นสีแล้วก็ เออ ก็สวยดีเข้าท่านะ ดูบรรยากาศรอบๆ ด้านหลังเป็นภูเขา ไม่ใช่ภูของเรานะ ภูเขา ตอนนี้บรรยากาศเย็น เย็นสบาย กำลังดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอากาศมันเย็นไง มันก็ อ่ะ ว้าว สวนดอกไม้ ล้านวิว เธอดูนู่น ดูนู่นภูเขา ภูเขา
เออนั่นน่ะ
ก็ไม่ใช่ภูเราไง
ภูเขาไง
เออ ภูเขา
จะภูเราได้ไงอะ
ไม่ใช่ภูเรา ไร่สตรอเบอรี่ล้านวิว พี่น้องดู นู่นน่ะ สตรอเบอรี่ ไร่สตรอเบอรี่ล้านวิว อ่ะ เห็นไหม เราออกไปซื้อสตรอเบอรี่คนละลูก
เออเหี้ยเอ้ยมาทำไมวะ
<laughs>
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
คนละลูกได้ไหม ให้ใครถ่ายให้
ถ่ายเองสิ